ตำนานเสือร้ายกินคน อ้ายเป๋เมืองชุมพร ในสมัยก่อน ผู้คนมีความเกี่ยวข้องกับผืนป่าและธรรมชาติมากกว่าปัจจุบัน จึงมีเหตุการณ์ที่ต้องพบเจอกับสัตว์ร้ายอันน่าเกรงกลัวอย่างเสือโดยไม่อาจเลี่ยงได้ โดยเฉพาะนายพรานหรือคนที่เก็บของป่าเพื่อดำรงชีวิต หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเสือจะไม่ไล่ล่ามนุษย์ ยกเว้นพวกมันจะอ่อนแอ ป่วยหรือแก่ชรา เพราะคนเป็นสิ่งที่ล่าได้ง่ายที่สุด เนื่องจากเชื่องช้ากว่าสิ่งมีชีวิตอื่น แต่ก็สร้างความยุ่งยากให้มากที่สุดเช่นกัน ดังนั้น คนจึงเป็นสิ่งมีชีวิตสุดท้ายที่เสือจะล่า แต่ไม่ใช่กับเสือที่ชื่ออ้ายเป๋เมืองชุมพร ในอดีต ราวปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม มีเสือร้ายตัวหนึ่งที่เป็นที่หวาดกลัวของผู้คนเมืองชุมพร มันได้รับฉายาว่าอ้ายเป๋เมืองชุมพร เพราะมีขาเป๋ข้างหนึ่ง ตัวยาวราว สี่จุดห้า เมตร เป็นเสือที่ดุร้ายมาก กัดกินชาวบ้านบริเวณนั้นไปหลายคน ทั้งยังออกอาละวาดแม้ในยามกลางวันโดยไม่เกรงกลัวอะไร มันพุ่งเข้าไปกัดคนถึงใต้ถุนบ้าน บางคนก็ถูกคาบเท้า ลากหายเข้าไปในป่า ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร จากคำบอกกล่าวของชาวบ้าน ได้ความว่า อ้ายเป๋ทำร้ายและกัดกินคนไปกว่า ยี่สิบ คนแล้ว ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว แม้จะอยู่แต่ในบ้าน คนหาของป่าก็กลัวจนไม่กล้าเข้าไปหาของป่าคนเดียว หากจะไปจริงๆก็ต้องไปกันหลายคน ซ้ำยังลือกันว่า มันอาจจะเป็นเสือสมิง เพราะความดุร้ายและโหดเหี้ยม ผิดจากพฤติกรรมทั่วไปของเสือที่พยายามหลบเลี่ยงมนุษย์ ท้ายที่สุดแล้ว อ้ายเป๋ที่ถูกลือว่าเป็นเสือสมิงก็สิ้นใจด้วยมือของชาวบ้านรายหนึ่ง ที่มีธุระต้องเดินทางในป่า เขาพกปืนไปด้วย แต่ก็เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น บังเอิญว่าชายคนนั้นเจออ้ายเป๋ในระยะประชิด จึงลั่นไกและเผ่นหนีอย่างรวดเร็ว และอ้ายเป๋ก็กำลังตกตะลึงจึงไม่ทันโจมตีหรือหลบเลี่ยง ทำให้เสียชีวิตอยู่ตรงจุดนั้น ยุติความกลัวของชาวบ้าน และเหลือเพียงตำนานของเสือร้าย อ้ายเป๋เมืองชุมพร
ยีราฟหน้าคน สมบูรณ์ทำงานเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัด ตอนเช้า เขาจะมาทำงานด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เขาพูดจาสุภาพเรียบร้อยกับทุกคนเสมอ แต่ทว่าในตอนกลางคืน ตอนที่สวนสัตว์ปิดทำการและร้างคนแล้ว สมบูรณ์จะสวมเสื้อผ้าสีดำ สวมหน้ากากปิดบังใบหน้า และแอบปีนเข้าสวนสัตว์ ตรงจุดบอดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด เขาเดินตรงไปยังกรงยีราฟ และหยิบก้อนหินแถวนั้น เขวี้ยงตรงไปที่ยีราฟตัวหนึ่ง ที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ เจ้ายีราฟที่น่าสงสาร จึงโดนก้อนหินปาเข้าที่หัวไปอย่างจัง เมื่อโดนก้อนหินเขวี้ยงใส่ เจ้ายีราฟที่โชคร้าย ก็ส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด และวิ่งหนีไป ภาพนั้นทำให้สมบูรณ์หัวเราะอย่างสะใจ เพราะอันที่จริงแล้ว สมบูรณ์ไม่ได้รักสัตว์ เขาทำงานที่นี่เพียงเพราะความต้องการเงินเท่านั้น ไอ้ยีราฟตัวเหม็น พวกแกเกิดมาสบาย วันๆน่ะ เอาแต่กินกินนอนนอน งานก็ไม่ต้องทำ แค่ชูคอยาวๆ อยู่เฉยๆ ก็มีคนเอาอาหารมาป้อนถึงที่ ฮึ อันที่จริงแล้ว สมบูรณ์พยายามสมัครงานที่อื่นหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับ ความเก็บกดจากการเสแสร้งแกล้งทำว่าเป็นคนรักสัตว์ บวกกับความที่เขาอิจฉาสัตว์ที่อยู่อย่างสุขสบาย ทำให้สมบูรณ์ต้องการที่ระบายอารมณ์ ดังนั้นเขาจึงชอบแอบเข้ามาในสวนสัตว์ตอนกลางคืน และแกล้งแกล้งพวกมัน ตอนแรกๆเขาก็ใช้ไม้ตี แต่ตอนหลังๆก็เปลี่ยนมาใช้ก้อนหินเขวี้ยงใส่ โดยเล็งไปที่หัว ราวกับว่าเป็นเกมปาเป้า ยิ่งตัวไหนออกอาการเจ็บปวด หรือร้องเสียงดัง เขาก็ยิ่งสะใจ เมื่อสมบูรณ์เล่นเกมโรคจิตของเขาจนพอใจแล้ว ก็รีบหนีออกไปเส้นทางเดิม และกลับมาทำงานในตอนเช้า ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเหมือนปกติ ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าผู้ดูแลสวนสัตว์คนนี้เป็นพวกทารุณกรรมสัตว์ ทว่าช่วงนี้คนกำลังเห่อลูกยีราฟตัวใหม่ที่เพิ่งคลอด เมื่อมีคนมาเที่ยวสวนสัตว์มากขึ้น สมบูรณ์ก็ต้องทำงานหนักขึ้น และทำให้เขาหงุดหงิดง่าย เขาจึงระบายอารมณ์กับยีราฟบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และรุนแรงมากขึ้นด้วย จนกระทั่งคืนหนึ่ง สมบูรณ์แอบเข้ามาในสวนสัตว์ และตรงไปที่กรงยีราฟเช่นเคย เขาเขวี้ยงหินใส่ยีราฟทุกตัว จนกระทั่งพวกมันวิ่งเตลิดหนีไป เหลือเพียงตัวเดียวที่หันหลังให้มัน ไอ้ยีราฟผู้โชคร้าย แกเป็นตัวสุดท้ายของคืนนี้ สมบูรณ์ไม่รอช้า หยิบก้อนหินขึ้นมา ตั้งท่าจะเขวี้ยงใส่มัน แต่ในจังหวะที่ยีราฟหันหน้ามา ก้อนหินก็หลุดจากมือของสมบูรณ์ร่วงลงไปที่พื้น สมบูรณ์อ้าปากค้างด้วยความตกใจ พูดไม่ออก เพราะยีราฟที่หันมาทางเขา ไม่ใช่ยีราฟธรรมดา แต่มันเป็น ยีราฟหน้าคน ใช่แล้ว เจ้ายีราฟตัวนี้มีหน้าเป็นคน ใบหน้าของมันทำหน้าทะมึงทึงและโกรธแค้น วิ่งเข้าใส่สมบูรณ์ทันที และร้องว่า สนุกไหม สนุกมากไหม ดูเหมือนมันจะถามสมบูรณ์ว่าที่แกล้งพวกมันทุกๆวันน่ะ สนุกมากใช่ไหม ปีศาจ ปีศาจ อย่าเข้ามานะ อย่า อย่าเข้ามา ช่วยด้วย ช่วยด้วย สมบูรณ์วิ่งหนีด้วยความกลัว สนุกไหม สนุกมากไหม สมบูรณ์วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ยีราฟหน้าคนวิ่งได้เร็วกว่า เพียงพริบตาเดียว มันก็ตามทัน และเตะเขาจนล้มกลิ้ง จากนั้นมันก็ไม่รอให้สมบูรณ์ลุกขึ้นวิ่งหนี เตะเข้าที่หัวของสมบูรณ์อย่างจัง ลูกเตะนั้นทำให้สมบูรณ์หัวแตกทันที เขานอนแน่นิ่งไม่ไหวติงไร้ลมหายใจ แต่เจ้ายีราฟก็ยังเตะเน้นๆเข้าที่หัวไม่หยุด เหมือนกับภาพซ้อนที่สมบูรณ์ชอบเอาก้อนหินปาใส่หัวพวกมัน เมื่อยีราฟหน้าคนแก้แค้นจนพอใจ และวิ่งหายไปในความมืด ที่ตรงนั้นก็เหลือเพียงศพของสมบูรณ์ ที่ส่วนหัวเละเทะไม่มีชิ้นดี สมองกระจัดกระจายเต็มไปหมด และในเช้าวันรุ่งขึ้น พนักงานในสวนสัตว์ต่างต้องตกใจ เมื่อพบศพของสมบูรณ์ ถูกแขวนอยู่ตรงโซนลุ้นโชค ตรงร้านเกมปาเป้า ทุกๆคนต่างสันนิษฐานไปต่างๆนานาว่า เป็นฝีมือของฆาตกรโรคจิต ที่บุกเข้ามาในสวนสัตว์ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า ตัวการที่แท้จริงนั้น คือยีราฟหน้าคน